อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
เปิดใบนี้ ว่าอะไร ว่า
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะไร
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ เปิดไปหน้า100ไอ้100เราจะ
100เท่าไหร่คะ
ไม่ถึงยังไม่ถึง100เลย เราเรียน
เปิดหน้า100เหรอคะ
ไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึง เปิดไปหน้า7ค่ะ
หน้า
หน้าที่7นะคะ
เล่มสีอะไรครับ
หนังสือวิชาการงานอาชีพค่ะ
หน้าที่เท่าไหร่นะคะ
หน้า100หน้า100เพราะจอเสียละ
หนูไม่ได้ยิน
หน้าที่เท่าไหร่นะคะไม่ได้ยิน
หน้า7ค่ะ หน้า7ค่ะ หน้าที่7นะคะ เปิดหน้า 7
เปิดแล้วค่ะ
เปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว ค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหมคะ หน้า7นะคะ หน้า7เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เรียนแล้วไม่ใช่หรอคะ เรียนแล้ว
หน้า7เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เรียนแล้วไม่ใช่
ต่อสื่อชุดก่อน เดี๋ยววันนี้ครูดาจะมาสอนเรื่องขั้นตอนการล้างภาชนะหรือว่าการล้างจานนั่นเองนะคะ มาเลย
หนูไม่ได้ยิน
คนอื่นได้ยินเสียงครูดาไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ
เรฮามได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ เรามาเรียนขั้นตอนการล้างภาชนะนะคะ
ค่ะ
เรามาดู
ขั้นตอน
ที่หนึ่งก็คือแยกประเภทของภาชนะเช่นช้อนแก้วจานหม้อก่อนนะคะก่อนที่เราจะล้างเนี่ยก่อนที่เราจะล้างภาชนะ ก็อย่างแรกเนี่ยเราต้องแยกก่อนนะคะแยกประเภทก่อนอย่างเช่นช้อนก็ตั้งช้อนแก้วก็ตั้งส่วนของแก้วจานก็ตั้งส่วนของจานหม้อก็ตั้งส่วนของหม้อนั่นเองนะคะขั้นตอนแรกก็คือแยก ขั้นตอนแรกของการล้างภาชนะก็คือแยกประเภทก่อนนะคะต่อไป 2ก็คือเท จานไหนที่มีเศษอาหารจานไหนที่มีเศษอาหารนะคะให้เด็กๆเนี่ยเทเศษอาหารลงถังขยะให้หมดแล้วปัดคราบที่ติดภาชนะอยู่ออกนั่นเองนะคะขั้นตอนแรกเมื่อกี้ก็คือแยกภาชนะขั้นตอนที่2ก็คือเทเศษอาหารลงในถังขยะแล้วก็ปัดคราบเนี่ยออกให้หมดเลยจากนั้นขั้นตอนที่3ก็คือล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า1ครั้ง พอเราเทเศษอาหารแล้วก็เราเนี่ยปาดคราบเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ล้างภาชนะของเราด้วยน้ำสะอาดก่อน1ครั้งพอเราล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วเราก็ผสมน้ำยาล้างจานเนี่ยแล้วก็มาถูบนจานให้สะอาดนะคะจากนั้นพอเราถูจานหรือว่าเราถูภาชนะของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเพื่อให้ฟองเนี่ยฟองสบู่ หรือว่า เพื่อให้ฟองสบู่เนี่ยออกให้หมดเลยภาชนะของเราเนี่ยพอเรา สัมผัสภาชนะของเราแล้วภาชนะของเราไม่ลื่นนั่นเองนะคะ ไหนลองบอกครูดาหน่อยค่ะนี่คือขั้นตอนทั้งหมดเลยนะคะในการล้างภาชนะไหนลองบอกครูดาหน่อย สิ่งแรกที่เราควรที่จะล้างคืออะไรคะ สิ่งแรกที่
ช้อนส้อม
วันก่อนครูดาสอนแล้วสิ่งแรกที่เราควรล้างคืออะไรเอ่ย
ช้อนส้อมแก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำก่อนนะคะเราควรที่จะล้างภาชนะที่ไม่มีคราบหรือว่ามีคราบน้อยที่สุด แล้วสิ่งไหนที่เราควรล้างอันดับแรกคะ
ช้อนส้อมค่ะ
ช้อนส้อมถูกไหม อะไรเอ่ยที่เราควรล้างอันดับแรกสุดคืออะไรคะ
แก้วน้ำ
แก้วดับเบิลลี่หรอ แก้วน้ำ
แก้วน้ำเหรอ
แก้วน้ำก่อนนะคะสิ่งที่เราควรล้างเป็นอันดับแรกก็คือแก้วน้ำต่อไปอันดับที่สองคือ
ช้อน
ช้อนแล้วก็มา จานมาถ้วยแล้วก็หม้อนั่นเองนะคะ
จาน
ไหนลองบอกขั้นตอนการล้างภาชนะให้ครูดาหน่อยขั้นตอนแรกคืออะไรคะ ขั้นตอนการล้างภาชนะคือหนึ่งคือ
ตอนแรก ต้ม
เปล่า
ให้หมดแล้วปาดคราบที่ติด
ให้ ฟอง
อะไรเอ่ยขั้นตอนแรกการล้างภาชนะคืออะไรคะ
อยู่ เทเศษอาหาร
และผสม
ไม่
ลงถัง
ที่ครูดาสอนเมื่อกี้
ให้หมด
ที่ครูดาสอนเมื่อกี้คืออะไร
ปาดคราบที่ติดภาชนะอยู่ออก
ไม่ใช่ค่ะที่ครูดาสอนเมื่อกี้ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอน การล้างภาชนะเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะขั้นตอนแรกของการล้างภาชนะคืออะไรเอ่ย
ภาชนะด้วยน้ำเปล่า
คืออะไรเอ่ย
แก้ว
แยกก่อนนะคะฟังครูดาอีกรอบ ขั้นตอนการล้างภาชนะอันดับแรกก็คือแยกประเภทก่อน ก่อนที่เราจะล้างภาชนะเนี่ยเรามาดูขั้นตอนการล้างภาชนะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือแยกประเภทของภาชนะ สองก็คือเทเศษอาหารลงในถังขยะ ขั้นตอนที่สามก็คือล้างภาชนะด้วยน้ำหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สี่ก็คือผสมน้ำยาล้างจานแล้วก็ถูบนภาชนะ ลำดับสุดท้ายก็คือล้างภาชนะ ด้วยน้ำเปล่าให้ฟองสบู่เนี่ยออกจนหมดและไม่ทิ้งคราบของ น้ำมันนั่นเองนะคะนี่คือขั้นตอนการล้างภาชนะนั่นเองไหนลองบอกครูดาอีกรอบขั้นตอนการล้าง ภาชนะขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ภาชนะ
แยกภาชนะก่อนใช่ไหมคะสองคือ
แยกประเภท
ขั้นตอนแรกคือแยก
เทเศษ
เทเศษ
ประเภทสองคือ
ในถังขยะให้หมด
ใน
เทเศษขยะลงในถังขยะให้หมด
สอง ล้างภาชนะ น้ำเปล่าหนึ่งครั้งเพื่อทำความสะอาด
สามคือ อะไรคะ
สาม ยาล้างจานในน้ำและฟอง
สาม
น้ำยาล้างจาน
คืออะไรนะคะสามคืออะไรนะคะ
แล้วน้ำ ภาชนะ
สาม
น้อยเช่น
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้งเพื่อสกัด
และ
นักเรียนอย่าดูในหนังสือนักเรียนอย่าดูในหนังสือดูในพอยต์ของครูดาเมื่อกี้สามคืออะไรนะคะ
อาหาร
สามคืออะไรคะเมื่อกี้ที่ครูดาบอก
สาม
อะไรนะ
คือล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าสี่คือ
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า
สี่คืออะไรคะสี่ สี่คืออะไรคะสี่
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าให้ฟองออกจนหมดและไม่
ไม่ใช่ค่ะนี่นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วสี่คืออะไรคะสี่
สี่ผสม น้ำยาล้างจาน
สี่คือผสมน้ำยาล้างจาน แล้วก็ถูบนภาชนะให้สะอาดนั่นเองส่วน
ล้างภาชนะ
5ขั้นตอนที่สุดท้ายขั้นตอนที่5คืออะไรคะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5คือ
ฉัน น้ำเปล่า
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าให้ฟองออกจนหมดนั่นเอ
ขั้นตอนที่ห้า ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าให้ฟองออกจนหมด
ง
ภาชนะให้ลื่นเพื่อ
ถูกต้องค่ะให้เด็กๆเปิดไปหน้า12ได้เลยค่ะ
ความ
เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะเปิดไปหน้า12นะคะ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดไปหน้า12นะคะนี่คือเรียงลำดับขั้นตอนการล้างภาชนะลงในวงกลมแล้วเขียนอธิบายสั้นๆขั้นตอนการล้างภาชนะ รูปไหนเอ่ยเป็นรูปขั้นตอนแรกคะ รูปไหนเอ่ย
แยกภาชนะค่ะ
รูปไหนคะเป็นขั้นตอนแรก
ที่สี่ค่ะ
รูปที่หนึ่งเรามาดูพร้อมๆไปกับครูดา
รูปที่สี่ แยกประเภท
พร้อมๆกับครูดานะคะ รูปแรกคืออะไรคะรูปแรกคืออะไรเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะลงขยะค่ะ
เท
เทเศษอาหารลงถังขยะรูปที่สองคือ
น้ำอาถูด้วยฟอง
ล้าง
ถูจานถูภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน ต่อไปรูปที่สามคือ
แยกเก็บจานให้เรียบร้อย
เก็บภาชนะนั่นเองรูปที่สี่คือ
แยกเพศภาชนะค่ะ
แยกประเภทภาชนะ รูปที่ห้าคือ
หยดน้ำยาล้างจานค่ะ
ถูกไหมหยดน้ำยาล้างจานถูกไหม
ใส่น้ำยาล้างจานไว้บนภาชนะ
ถูกไหม สีเหลืองเหลืองคืออะไรเอ่ย คือ
แบตเตอรี่โลเลย10%
ล้างคราบนะคะล้างคราบออกด้วยน้ำแล้วรูปสุดท้ายก็คือล้างฟองสบู่ ออกให้หมดแสดงว่ารูปไหนเป็นขั้นตอนแรกของการล้างภาชนะคะ
รูปที่สี่
รูปที่ 4นั่นเอง คืออะไรคะเมื่อกี้ครูได้เฉลยให้แล้ว คืออะไรเอ่ย
แยกประเภท
แยกประเภทนั่นเอง
หนึ่งแยกประเภท
เขียนเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ยังค่ะ ยังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปขั้นตอนที่ 2คือรูปไหนคะ
รูปที่หนึ่งค่ะ
รูปที่ 1นั่นเอง คืออะไรคะ
เทเศษอาหารลงในถังขยะ
ถูกต้องค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ หนูเสร็จหมดแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังอีกค่ะ
รีฮัมอยู่ข้อไหนแล้วคะ
อยู่ข้อ2แล้ว สามแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไป ขั้นตอนที่3คือรูปไหนคะ ขั้นตอนที่ 3คือ
รูปที่
รูปไหนเอ่ย
ห้าค่ะ รูปที่ห้า
รูปที่5ใช่ไหมคะ คืออะไรเอ่ย
คือ
หยด ล้างด้วยน้ำวันละหนึ่งครั้ง
ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าหนึ่งครั้ง
ถูกต้อง
จากนั้นก็เปล่า
ยังไม่เสร็จอีกฉันรู้คำตอบแล้วนี่ แต่ฉันแค่ลืม ก็เลยลองนึกดูฉันก็เลยตอบฉันก็ตอบ
แสดงว่ายาดาเป็นลูกคุณครูเลย
เอ้า มันไม่ใช่เป็นรูปคุณครูดิ ก็ฉันแค่ อ่านแล้วเมื่อกี้เบิกกับครูอะ ที่ครู เออ สั่งให้อ่านนะ ก็อ่านแล้วก็ รู้
ด้วย
อ่า เสร็จแล้วบอกครูดาด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นเสร็จหรือยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จอีกค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หนูเสร็จตั้งนานแล้ว
หนูยังไม่เสร็จอีก เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จ งั้นหนูทำข้อต่อไปเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ผสมน้ำยา เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หนูเขียนว่าผสมน้ำยาล้างจาน แล้วใช้ฟองน้ำ ตุ๊บน้ำยาล้างจาน ได้ไหมคะ
ไม่ได้
เรียนเสร็จนะฟ้า
เซ
ข้อที่สองเสร็จหรือยังไอ้ข้อที่สาม เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ปวดหัวจังเลย ข้อที่สามเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว แล้ว
ต่อไปข้อที่สี่ข้อไหนเอ่ย
ปูไฮดาสาและนู
ข้อที่สี่เป็นรูปที่สองค่ะ
ข้อที่สี่รูปที่สอง
ถูกต้องข้อที่สี่เป็นรูปที่สอง
โอ้รูปนะ รูปเท่ากันเลย
คืออะไรเอ่ย
ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน
ถูกต้อง ล้างภาชนะ
เสร็จ
ล้างภาชนะด้วย น้ำยา ล้างจาน ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจานถูกต้อง เสร็จแล้วบอกครูดาด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ หนูเสร็จแล้ว
เอ้ยพอยของครูดาขยับ
เสร็จแล้วค่ะ อืม
คนอื่นเสร็จได้ยังเอ่ย
ยังอีกค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เรารอเพื่อนเราก่อนนะคะเพื่อนเรายังไม่เสร็จ
ล้างด้วยน้ำ ต่อไปล้างด้วยน้ำ รูปที่หก
ใช่ล้างด้วยน้ำหนูเขียนแล้วล้างด้วยน้ำแต่ข้อที่หกหนูยังเขียนหนูยังไม่รู้เลยจะเขียนอะไร แต่ข้อที่ห้าหนูเขียนเสร็จแล้ว หนูเขียนว่าล้างด้วยน้ำแค่นั้นแหละ
คำว่าไฟเลเวมัน
เสร็จแล้วครับ ครับ ทำยังไง ฟ้าทำไมฟ้าทำเสียงอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ตา
ก็แบบนี้ อะไรเนี่ยฮะ ชวนฉันเล่นไปด้วยเลยเนี่ย
มาทำ
เสร็จหรือยังเอ่ย
มาทำอะไรที่นี่
เสร็จแล้ว ฉันมาทำอะไร
ล่าพอยของครูดาเลื่อนอีกแล้วไม่มีใครบอกครูดาเลยต่อไปขั้นตอนที่5คือรูปไหนคะ
คือรูปที่หก
รูปที่หก ค่ะ
ถูกต้อง คืออะไรเอ่ย
เอที
ล้างด้วยน้ำ
ล้างด้วยน้ำเปล่า
ล้างน้ำล้างด้วยน้ำ
ล้างผัก
ล้างจาน
ล้างฟองน
ด้วย
น้
ำใช่ไหมคะล้างฟองน้ำให้สะอาด
ล้างภาชนะ หนูเขียนว่าจานเลยไหมเนี่ย มันไวกว่าแล้ว อันไหนฟ้าบอกผิด ฟ้าบอกผิด
และรูปสุดท้ายก็คือรูปที่6ใช่ไหมคะรูปที่6เป็นยังไงเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
รูปที่6เป็นยังไงคะ
เก็บจาน
เอาไปเก็บ
เอาไปเก็บหรือว่า พึ่งจานใช่ไหมคะเราเวลาเราล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องพึ่งจานใช่ไหมคะให้น้ำเนี่ย ให้น้ำที่ติดอยู่กับจานเนี่ยหมดไปเช่นนั่นเองนะคะ พึ่งภาชนะนั่นเองนะคะ
เสร็จแล้วครับ ผึ่งภาชนะแปลว่า คะ
พึ่งภาชนะ เหมือนในรูปเลยค่ะเด็กๆก็คือเราต้องพึ่งไว้นะคะเพื่อให้เศษนะเพื่อให้น้ำที่ติดอยู่กับเวลาเราล้าง
เพื่อให้น้ำติดอยู่มัน
มันหมดไปมันแห้งไปนั่นเองดังนั้นเราต้องพึ่งไว้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะได้ไม่เกา
ทิ้งไว้ตลอดหลังหนู
เสร็จแล้วค่ะ
ะจานนั่นเอง
หนูเก็บจานที่มันแห้งแล้วด้วย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
พึ่งภาชนะอย่างเดียวก็ได้แล้ว โอเคเสร็จทุกคนหรือยังเอ่ย
เสร็จทุกคนแล้วค่ะ
งั้นครูดาเช็คชื่อก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค ยาดา
มาค่ะ
อาริยา
หนูไปเขียนหนังสือก่อนนะคะ
อาริยา
มาค่ะ
ครูดาเรียกอิลฮัม อิลฮัม
มาค่ะ
ฮาวารี
มา
ไมซาร่า
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ
ไมซาร่า
มาค่ะ
รีฮัม
มาค่ะ
ธนาวุฒิ ธนาวุฒิ อดีฟ
มาครับ
มูฮัมหมัดไฮรี มูฮัมหมัดไฮรี อัลฮัม
อะไรอีเป็นอะไร
ตะวันรัศมี
มาค่ะ
นัจวา
มาค่ะ
โอเค เด็กๆเสร็จทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเด็กๆเสร็จทุกคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพครูดาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
ว่า อะไรก็ มุสลามะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์